เอาละก็ขอสวัสดีเพื่อนชาวอาร์คทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ M-zard Studio ก็ในคลิปนี้จะมาทำการเปิดกาชาอีกแล้วนะครับผมแต่ไม่ใช่กาชาแบบตู้ AC นะครับผมในตอนนี้จะเป็นตู้ SG นะครับผมเป็นตู้กาชาที่สายฟรีสามารถเปิดได้นะครับผมโดยการไปสะสม SG หรือว่า Star Gem นะครับผมซึ่งไอเนี้ยสามารถหาจากการทำ quest การเปิดกล่องแดงหรือว่ากิจกรรมต่างๆนะครับผมโดยตู้นี้จะค่อนข้างอยู่นานมากๆเลยนะครับผมเพราะงั้นสายฟรีก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะครับผมค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ของที่ต้องการเองนะครับโอเคเรามาดูที่ตู้กันก่อนเลยนะครับผมมาที่ Pull a Search นี่แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับนี่คือตู้ SG นะครับผมเนี่ยเห็นไหม SG ใช้ SG ในการกด 10 ครั้งได้ใช้ 500 ผมก็ไม่ได้เติมนะครับผมมีอยู่ประมาณ 4,800 นะครับผมนี่คือแบบสายฟรีที่ผมสะสมมาตั้งแต่ตอนเกมเก่าแล้วก็มีแค่นี้แหละครับผม ก็คือหมดแล้วก็คงจะหมดเลยนะครับ ไม่เติมเพิ่มนะเพราะว่ามันค่อนข้างแพง มันแพงกว่า AC มากๆเลยครับเพราะว่าอันนี้มันสายฟรีไง ส่วนอันนี้คือเราสามารถเปิดฟรีนะครับผมซึ่งผมขออนุญาตสักครู่ในการแปลนะครับผมว่าไอ้สายฟรีเนี่ยมันสามารถเปิดฟรีได้วันละครั้งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งนะครับผมอุ้ยเมาส์ อันนี้คือมันสามารถเปิดได้ทุกวันนะครับผม เป็น daily นะครับสามารถเปิดได้ฟรีวันละครั้ง ก็มาเปิดเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนเลยนะครับป่ะหนึ่งทีหนึ่งจึกไป สีฟ้าเกลือเรียบร้อย <laughs> เออใช่ลืมอธิบายว่าจะมีของอะไรข้างในบ้างนะครับ เอ้ยได้ทรงผม เอ้ยได้ของดีได้ทรงผมเฉยโอเคโอเค แต่มันเป็นทรงผมที่ไม่แรเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวค่อยใช้ ก็มาดูที่ของที่มีในตู้นี้กันเลยนะครับผมก็ยังคงคล้ายๆกับของ AC นะครับผมก็คือจะมีพวกชุดต่างๆนะครับผม เนี่ยชุดต่างๆชุดอย่างเงี้ยโอ้ชุดผู้ชาย <laughs> ชุดนะครับผมชุดอย่างนี้ชุดแรหน่อยก็จะเป็นชุดนี้นะครับผม มีพวก HA นี่คือ emote นะครับผมเป็น emote hand นะครับผมไว้สำหรับการเล่นนิ้ว ให้นิ้วมันทำท่ายังไง แล้วเรากด emote อีกทีนึงอ่ะมันก็จะนิ้วก็จะเป็นแบบนั้นไปตลอดนะครับผม ประมาณนี้แต่ผมคงโชว์ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ยอมเล่นให้ดูนะครับ อันนี้ยังมีอะไรอีกไหมอันนี้ก็ทรงผมนะครับผมได้ทรงผมอันนึงมาแล้วก็อันนี้ก็มีลูกตาด้วย ก็ของตกแต่งหน้าตานะครับผมเหมือนเดิมแล้วก็จะพิเศษหน่อยก็คือจะมีในส่วนของเสียงด้วยที1ที2นี่คือเสียงตัวละครนะครับผมซึ่งที1น่าจะเป็นเสียงตัวละครผู้ชายนะส่วนที2เป็นเสียงตัวละครผู้หญิงนะครับผมส่วน ST นี่คือสแตมนะครับ เป็นสแตมไว้เอาไว้กดโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมแล้วก็มีคาโม่ด้วยเป็นปืนของ Assault Rifle นะครับผม ปืนนี้เลย สวยดีนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละก็เป็นพวก accessory ต่างๆนะครับโอเคเรามาเปิดกันเลยนะครับผมเช่นกันครับถ้าเกิดว่าเราเสีย SG ในการเปิดเราก็จะสามารถสะสมยอดเพื่อไปแลกบัตรแดงเนี่ยมาแลกของอะไรก็ได้ในตู้นี้นะครับผมไปเริ่มกันเลยครับที่10 pull แรกไป ขอของดีหน่อยโอ้ได้ของ rare ครับผมได้ของ rare อันนี้ผมก็ไปสอบถามเพื่อนมาแล้วครับว่าไอ้ของพวกนี้ไม่สามารถขายได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันขายได้หรือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อน อันนี้คือสแตมได้ชุดด้วย ชุดผู้ชายชุดผู้หญิง ของซ้ำพวกนี้เราสามารถไปแลกนะครับคือถ้าเกิดมันขายไม่ได้เราก็เอาไปแลกเป็นพวกรีไซเคิลหรือว่าแลกบัตรแดงอะไรพวกนี้ได้นะครับอันนี้เพื่อนผมบอกมาเนาะ เดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีหลังจากเปิดกาชาเสร็จนะครับผม อย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้ ผมจะเปิดกาชาจนกว่าผมจะได้การันตีบัตรแดงเลยก็แล้วกันอีก30รอบป่ะต่อว่าของ rare อีกแล้ว คือของ rare มันเยอะนะครับเพราะงั้นมันจะได้ก็คงไม่แปลกหรอกมันไม่เหมือนตู้ AC ไง AC ของ rare มีไม่กี่อย่างเอง นี่ได้เขา <laughs> ได้เขาอันนี้ได้ลิ้นนะครับผมลิ้นสอนแฉกเป็นลิ้นเหมือนพวกสัตว์ป่าอะไรประมาณเนี้ย ผมได้ไอ้นี่มาขนตามานะครับได้สแตมอีกแล้วสแตมแล้วก็ตา คือตอนนี้ผมอยากได้ชุดมากกว่านะครับ อ่ะเปิดต่อ นี่สแตมของผมนะเห็นไหม มีคนกด ready ครับนี่คือสแตมนะครับผม ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ เพราะผมจะดูว่าผมมีอะไรซ้ำหรือว่าไม่ซ้ำบ้างนะครับอีก20รอบป่ะ คือแบบมันการันตีของ rare หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นเลยไง <laughs> ได้อะไรมา พึ่มโอ้โหซ้ำจบละชีวิต ผมได้เสียงผู้ชายมาครับทีหนึ่ง ได้สแตมมาอีกแล้วแล้วก็ได้โชว์ชุดนี่ช้ำซ้ำมากเลยนะครับเนี่ย ช้ำใจแหละ <laughs> ปาอีกรอบหนึ่งนะครับผมอีกรอบหนึ่งก็พอละ เพราะว่า SG ก็น่าจะใกล้หมดแล้วล่ะ นี้ไม่ได้ของแรนะครับเมื่อกี้น่าโชคดีแหละ ป่ะเปิดนะเปิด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  ได้สแตมได้ลายหน้าอกอันนี้ก็ได้เสียงอีกแล้วเสียงที่หนึ่งสแตม แบบปึ๊บปึ๊บของค่อนข้างซ้ำเยอะมากเลยนะครับ ได้โบนัสเนี่ยผมได้ละผมได้บัตรแลกอะไรก็ได้ในตู้นี้แล้วนะครับผมซึ่งผม ตอนนี้คือผมอยากได้ชุดไงแต่ขอไว้ก่อนละกันเราไปใช้ไอเทมกันก่อนครับว่ามันมีอะไรซ้ำบ้าง ก็ในคลิปก่อนมีคนบอกครับว่าถ้าเกิดเราใช้2ครั้งเนี่ยไอ้พวกไอเทมที่มันติดตัวละครอย่างเงี้ยไอช่องสีเหลืองนี้นะครับถ้าเกิดเราใช้2ครั้งเนี่ยครั้งแรกมันเฉพาะตัวละครที่เรากดใช้นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ครั้งที่2ทั้ง ID เราก็จะเป็นไอนี่เลยครับผมจะได้ accessory ชิ้นนี้ไปเลย ผมขอใช้ก่อนแต้มหนึ่งแต้ม ใช้ไป ก็ใช้ทีละอันนะครับเดี๋ยวงงว่าใช้อันไหนไม่ใช้อันไหนไปแล้ว ค่อยๆใช้ไปนะครับ ของผมด้วยมีอะไรใช้ไปทุกอย่างนะครับผมใช้อย่างละอันอย่างละอัน เพื่อนผมก็กดสแตมกันบ้าคลั่งเลย <laughs> หนวดด้วยใช้ไป ตาด้วยใช้ไป โอเควันนี้เมื่อกี้ผมก็ไปลองขายดูนะครับผมคือไม่สามารถขายของใน SG ได้เลยนะครับผมเพราะงั้นมันต้องเปิดอย่างเดียวของซ้ำเนี่ยคือมันก็ยังสามารถไปแลกเป็นในดีไซเคิลได้ครับซึ่งผมยังไม่รู้ว่าแลกแล้วมันได้อะไรเนาะแต่คือผมก็ยังอยากเปิดต่อครับคือผมอยากได้ชุดมากเลยเพราะงั้นผมจะเปิดต่อแล้วกันอีก 2,800 ก็ใช้ไปเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นของฟรีหมดแล้วหาใหม่ได้นะครับผมไม่ต้องซีเรียสอะไรมาก เปิดต่อ โอ้คือผมอยากได้ชุดอะชุดสีขาวของตัวนางเอกนะครับมันสวยมากนะ อ่ะมาหน่อยได้โอ้เสียงที ตัวนี้คือแบบของซ้ำหมดแล้วนะครับผมมีหมดแล้ว อันนี้ได้ชุดใหม่นะครับดวงตาซ้ำเข่าซ้ำ โอ้ได้คาโม่โอเคได้ของดีนะครับผมดีคอมเมนต์ด้วย อันนี้คือเนี่ยผมไอ้ชื่อมันชื่อสีเหลืองมันยาวๆนี่คือแบบว่าใช้ได้แค่ มันยังใช้เฉพาะในไอตัวละครนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าชื่อมันเป็นสีดำคือเราไม่มันจะผูกทั้ง ID แล้วนะครับโอ้ยพูดยากชะมัดเลยโอเคแค่นี้ก่อนเปิดต่อครับ แม่มี SG มีตังค์ต้องเปิดครับผม ขอชุดอะชุดอยากได้ชุดกับทรงผมมากเลยอะ มาชุดสีขาวได้สแตมป์สักอย่างมา โหได้นี่แกวอะไอ้นี่ผมมีเยอะมากเลยนะ ไม่เป็นไรครับสแตมป์แล้วก็ชุด สงครามยังไม่จบอย่าพึ่งนับเกลือนะครับมาเปิดต่อ คือแบบ มันได้ของแรจนไม่ดีใจแล้ว <laughs> คือถ้าเกิดมันได้สัก3ชิ้นเนี่ยค่อยดีใจก็แล้วกัน <laughs> ชุดอยากได้ชุดตัวนางเอกจังเลย ปวดหัวละ โอ้โหได้คาโม่ซ้ำอีกแล้ว โอเค10รอบสุดท้ายนะครับผมไม่เหลือ SG แล้วนะครับมันก็เหลือแหละแต่เหลือนิดเดียว คงไม่เปิดละผมได้เลือกไอเทมมา2อย่างละ โหเสียงไม่ได้เลยเสียงผมไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ไม่ค่อยแคร์อะไรอยากได้ชุดมากกว่า ซ้ำแบบเกลือไตแตกเลยนะ <laughs> เกลือจนไม่รู้จะเกลือยังไงแล้วตอนเนี้ย ไหนมาดูสิผมมีอะไรที่ยังไม่ใช้บ้าง ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บใช้หมดแล้วอันนี้ยังไม่ใช้ใช้ไป อันนี้เป็นสแตมหมดเลยครับซึ่งผมไม่รู้ว่าใช้ไปยังเพราะงั้นกดใช้ไปเลย โอเคพอละ โอเคเรามาดูที่ซาลอนกันครับว่าชุดใหม่ที่เราได้มามันจะ perfect แค่ไหนนะครับผม ชุดใหม่ชุดตัวละครผมก็เริ่มเยอะนะ <laughs> เปิดกาชาเยอะไปหน่อย ชุดใหม่อยู่ไหนเอ่ย สีดำอันนี้นะครับผมสีดำอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตถอด accessory ออกก่อนเพราะว่ามันบังหมดเลย อันนี้เอาออกไป อันนี้เอาออกไป น่าจะเหลือประมาณนี้โอเคแล้วละ มันก็สวยนะ แต่สีอะ ต้องเปลี่ยนสีได้หรือเปล่า ถ้าเปลี่ยนสีได้นี่คือจบเลย อ๋อ นี่ไงเปลี่ยนสีได้ เออเนี่ย ผมก็เปลี่ยนเป็นสีขาวอย่างนี้ แล้วนี่ผมก็เปลี่ยนเป็นสีส้ม <laughs> จบ ผมได้ชุดสีขาว ผมได้ชุดที่ผมต้องการแล้ว โอเค เออ จบ เราไม่ต้องไปเปิดหาแล้วนะครับผมได้แล้ว เพราะงั้นผมจะไม่ต้องใช้บัตรแดงในการแลกชุดมาแล้วนะครับผมไปแลกอย่างอื่นได้เลย โอเคสำหรับคลิปเปิดกาชาตู้ SG ตู้แรกของเกม pso2 New Genesis ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ที่จริงผมก็ไม่อยากมาเปิดคลิปกาชาแล้วหรอกเพราะว่ามันค่อนข้างเสียตังค์ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมอะเล็งตู้หนึ่งไว้แล้วมันเป็นตู้ที่เป็นข้อมูลขุดนะครับผมถ้าเกิดว่าตู้นั้นมาเรามาเปิดกาชากันนะครับผมซึ่งตู้นั้นผมมีชุดที่ผมเล็งไว้1ตัวแน่นอนนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย